Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็ยังคงเกาะประเด็นนะฮะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชา นำมาเสนอกันต่อครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับมันได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงแล้วครับแล้วก็เป็นประเด็นหลักที่ สื่อกัมพูชานะมีการนำคำพูดของฮุนเซน ประธานวุฒิสภาครับมีการประกาศนะ จะไม่อดทนอีกต่อไปหากว่าไทยเนี่ยยังคงละเมิดกัมพูชาอีกครั้ง และอาจจะเกิดสถานการณ์ที่เลวร้ายขึ้นก็ได้ในวันนี้ คำพูดตรงนี้เราก็สามารถที่จะตีแผ่ขยายความนะครับในหลากหลายมิติหลากหลายประเด็น สาเหตุที่ฮุนเซนนะฮะจะต้องมีการพูดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะจู่ๆก็ได้มีการขู่ไทยขึ้นมา หลังจากที่เงียบกันไปฮะหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา มันเกิดจากอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม มันเกิดจากแรงบีบคั้นฮะที่มาจากหลายปัจจัยฮะหนึ่งในนั้น ก็คือปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจที่มันกำลังบีบคั้นกัมพูชาแบบรัดแน่นฮะชนิดที่ว่าดิ้นก็ไม่หลุดแล้ว หลังจากที่มันมีกระแสข่าวฮะ เจ้าของโรงงานเนี่ยมีการปรับลด แรงงานลงไปฮะ 30% ก็มีฮะ บางโรงงานก็บอกว่า เงินเดือนคงไม่ได้ขึ้นแล้ว บางโรงงานที่หนักสุดก็คือปิดกิจการหนีไปก็มี แล้วก็เหตุการณ์ที่สหรัฐอเมริกาครับอังกฤษ ก็พุ่งเป้านะครับไปเล่นงานและตัวเอเลย ซึ่งมีสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกับครอบครัวตระกูลฮุนเนี่ย ก็คือนายเฉินจี้เนี่ย ที่เป็นนักธุรกิจชั้นนำครับมีการเข้าไปก่อตั้งบริษัทยักษ์ใหญ่ฮะในประเทศกัมพูชา ปินกรุ๊ปถูกอเมริกาและอังกฤษเล็งเป้านะฮะบอกว่าเนี่ยเป็นฐานในการสนับสนุนพวก ธุรกิจสีเทาแก๊งสแกมเมอร์ทั้งหลายเรียกว่ายัดข้อหาอย่างหนักมาก จนกระทั่งฮุนเซนเนี่ยก็พูดกันตามตรงนะปัญหาต่างๆเนี่ยมันลุมเล้าเข้ามาฮะ เกาหลีใต้ก็ทิ่มหนักเลยฮะบอกว่าจะต้องจัดการให้มันเด็ดขาดนะ พูดกันแบบปากเปียกปากแฉะกันมายาวนานแล้ว แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขที่ดี นี่นะท่านผู้ชมครับผมถึงบอกว่ามันเป็นปัญหาที่ลายล้อมเข้ามา จนกระทั่งครับ ฝ่ายไทยเนี่ยโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็ได้มีการออกเป็นข้อความว่า เรายินดีฮะ ให้การสนับสนุนสหรัฐอเมริกา เรายินดีครับให้การสนับสนุนเกาหลีใต้ เพื่อ มาปราบปรามครับแก๊งสแกมเมอร์ที่มันอยู่ในต่างแดนซึ่งนั่นก็หมายถึงกัมพูชา ถ้าท่านผู้ชมเป็นฮุนเซนเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่า เจอเรื่องราวที่มันมารุมมาตุ้มแบบเนี้ยฮุนเซนจะมีอารมณ์อย่างไร แน่นอนนะฮะคืออังกฤษเข้ามาบีบคั้นสหรัฐอเมริกาเข้ามาบีบเกาหลีใต้บีบเนี่ย เราก็เรียกว่ามันก็หนักแล้วแต่ที่มันฉุนเฉียวสุดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า กัมพูชากับไทยนะขณะนี้ครับมันเกิดอาการหมั่นหน้ากันอยู่แถมไทยเนี่ยกลับได้มีการใช้มุกนี้ฮะ เข้ามาบอกว่ายินดีให้ความช่วยเหลือ ฮุนเซนของจะไม่ขึ้นได้อย่างไรฮะ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขมรจะไม่ทนแล้วหากว่าไทยมีการละเมิดอีกนะ อาจจะเจอดีก็ได้ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับถามว่าคนไทยกลัวไหมไม่กลัวฮะทหารไทยกลัวไหมไม่กลัวฮะสาเหตุที่ไม่กลัวก็บอกว่า เอาสักทีสิรออยู่นะครับเมื่อไหร่จะเอาสักที จนทำให้นักวิเคราะห์ต่างๆนะก็ได้มีการวิเคราะห์ไปว่า ก่อนการประชุมฮะท่านผู้ชมครับอาเซียนซัมมิตฮะในวันที่ 26 ตุลาคมที่จะถึงนี้ฮะในประเทศมาเลเซียเนี่ย กัมพูชาอาจจะหาโอกาสตรงนี้ฮะ มาดำเนินการใช้กำลังทหารครับตอบโต้ในฝั่งไทยต่อฮะก็เรียกว่ามันเป็นการยั่วยุนั่นแหละเหมือนกับในช่วง ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับในที่ประชุม UNGA 80 ฮะลักษณะเช่นนี้ ก็ได้มีการวิเคราะห์ไว้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันน่าจะซ้ำรอย ปัจจุบันนี้ฮะท่านผู้ชมฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็ยังคงไม่ได้มีการถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่นะฮะ แต่ก็ยังคงตรึงฮะเรื่องของอาวุธหนักเนี่ย ในพื้นที่ชายแดน จรวด BM21 ก็ยังคงอยู่ฮะรถยานเกราะรถถังเนี่ยก็ยังคงอยู่ แถมยังได้มีการปล่อยข่าวนะครับเป็นรายวันเลยว่า ฐานกัมพูชาพร้อมแล้วพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะรบครับโพสต์ทุกวันฮะ แล้วก็มีการปั่นกระแสภายในนะที่มาจากหน่วยงาน BSQ ฮะก็คือทางด้านพลเอกฮิงบุญเฮียง ก็ต้องการจะสื่อว่าตอนนี้มันกำลังมีภารกิจเร่งด่วนและ จะต้องไปกระทำแต่ก็ไม่ได้มีการขยายความว่าไอ้คำว่าภารกิจเร่งด่วนเนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดท่านผู้ชมครับหากว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเขารับสื่อ เขาก็อาจจะตีความหมายว่าเฮ้ย สงสัยฮะฮุนเซนเนี่ยกำลังจะสั่งปฏิบัติการครั้งใหญ่แล้วครับ เพื่อต้องการเปิดฉากประโจมตีฝ่ายไทยหรือแม้แต่คนไทยก็มีการก็ไปเสพข่าว ก็อาจจะมีการประเมินว่าเฮ้ยสงสัยมันเอาจริงแล้วว่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยต้องฟังข่าวที่มาจากราชการดีกว่า หน่วยงานราชการเนี่ยก็คงต้องมีการชี้ชัดนะฮะ ความเคลื่อนไหวที่มันเกิดขึ้น มาจากฝ่ายกัมพูชาในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในกองทัพภาคที่1เองหรือแม้แต่ในหน่วยงานกองทัพภาคที่2เองครับก็มักจะมีการ รายงานความเคลื่อนไหวที่มันเกี่ยวข้องฮะ คือสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เราก็ สังเกตได้เพียงว่าฝ่ายนู้นครับมักจะมีการบินโดรนฮะเป็นประจำ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวัน พวกเขาก็ต้องการเข้ามาสอดแนมฮะในฝ่ายไทย คือเราเองเนี่ยก็ยังคงมีความเชื่อมั่นว่า ถ้าหากว่าเขาจะเปิดเนี่ยนะฮะมันก็น่าจะเปิดใกล้เคียงกับวันที่ 26 ฮะหากว่าประมาณวันที่ 20 กว่าไปแล้วไม่เปิดเนี่ยก็คิดว่าคงไม่เปิดแล้ว เพราะว่าในวันนั้นท่านผู้ชมครับมีกระแสข่าวแล้วนะ บอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับผู้นำของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ยืนยันมาแล้วครับว่าจะมาขอร่วมฮะ มาร่วมแจมด้วย คือเขาต้องการให้เรากับกัมพูชาเนี่ยจะต้องถอนเลยฮะ ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน คือคำว่าประเด็นตรงนี้ถามว่ามันมาจากไหน มันมาจากผู้นำไทยครับก็คือทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลครับก็ได้มีการตอบไปยังฝั่งของอเมริกาว่า ไอ้การเจรจากับกัมพูชาเนี่ย มันไม่ได้เรื่องที่เราสามารถปฏิบัติไม่ได้ คือเราเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติได้แต่ว่าฝ่ายนู้นเนี่ยเขาทำหรือยัง นั่นคือปัญหา ฝ่ายเราก็เลยชี้แจงไปทางฝั่งอเมริกาว่า ก็อยากให้ฝั่งอเมริกาเนี่ยไปพูดคุยกับฝั่งนู้นก่อนฮะก็เหมือนประหนึ่งว่าไปกดดันกับฝ่ายนู้นว่า ทำตามที่ไทยเนี่ยร้องขอหรือยังฮะ1 2 3 4ไม่ว่าจะเป็นการมาร่วมมือการเก็บกู้ฮะวัตถุระเบิดเนี่ยนะฮะหรือการถอยอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนทั้งสองฝ่าย แล้วก็ความร่วมมืออื่นๆเนี่ยคุณทำหรือยัง อเมริกาก็นำคำพูดตรงนี้ท่านผู้ชมครับไปกดดันนะทางฝ่ายของฮุนมาเน็ตเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าในประเด็นเนี่ย ฮุนเซนเองเนี่ยเขาก็รับลูกฮะมันหลายเรื่องหลายราวไงก็รู้สึกว่า บางส่วนเนี่ยก็ถูกกดดันมาจากฝ่ายไทย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าโอกาสที่เขาจะเปิดศึกกับเราเนี่ยถ้าพ้นวันที่ 26 ตุลาคมไปแล้วครับก็จะไม่มีทางละ จะมาเปิดศึกใหญ่เพราะอเมริกาเข้ามาแล้วนะ เอาหนังสือฮะรับรองสันติภาพเนี่ยมาให้เซ็นด้วยกันทั้งสองฝ่ายมันก็ต้องเซ็นฮะคือต่างฝ่ายต่างเซ็นต่างฝ่ายต่างก็ต้องถอยแต่ว่ามันมีเงื่อนไขหนึ่งท่านผู้ชมครับที่เรากำลังวิเคราะห์ก็คือว่า คือฝ่ายเราเนี่ยก็อยากให้ฝ่ายโน้นครับมันถอนกำลังออกไปทั้งหมดนะฮะแต่ว่าไอ้ฝ่ายโน้นเนี่ย มันก็อยากจะให้เราเปิดด่านเพราะฉะนั้นไอ้คำพูดตรงเนี้ยผมคิดว่านะเขาน่าจะมีการฝากอเมริกามา แล้วก็อเมริกาก็จะต้องมีการมาพูดกับฝ่ายไทยว่าเอางี้ได้ไหม คืออเมริกาเนี่ยจะเป็นคนกลางให้กันแล้วกัน ก็จะมีการไปเจรจากับกัมพูชานะในประเด็นที่ผู้นำไทยนะพูด1 2 3 4 5จะไปพูดให้ฝั่งนู้นครับต้องกระทำแต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อเอาเขากระทำแล้วเราจะเปิดด่านหรือเปล่า ตรงนี้แหละครับอาจจะเป็นปัญหาที่เราเนี่ยต้องขบคิดกันต่อไปว่า เมื่อสันติภาพเนี่ยมันมาแล้วเราจะเปิดด่านเลยไหมหรือจะรอดูเวลาก่อนว่า ไอ้คำว่าสันติภาพที่กัมพูชาเขารับปากรับคำกับอเมริกาเนี่ยนะครับเขาก็ทำจริงสามารถที่จะถอนทหารออกไปจริง จะต้องใช้เวลากันอีกสักกี่เดือนหรือว่าอีกกี่ปีถึงจะมีการเปิดด่าน ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณากันต่อไปครับ